โอ้ยอยู่ครับอยู่ จับตัวปลาด้วยพี่ไอ้
เอานี่
ครับผม ตะกี้กล้องดับเนาะครับ ของไม่ครับ ต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวจับตูดขั้นด้วย เห็นข่อยอยู่บ่
เห็น
อุ๊บ หายแล้วครับ ไงครับไง เดี๋ยว เดี๋ยว อึ๊บ ไป เดี๋ยวขึ้นเรือเลย นี่แหละครับ สมแห้งก่อน ขึ้นเรือไม่ได้ โอ้ย ไปพันตัว โอ้ไงครับไง เบิ่งครับ ตกปะโอ้ เดี๋ยวเสียออกกัน สีบัวครับ ตั้มได้แล้วตั้ม ไม่ ได้แล้วครับสีบัว โอ้ย เหนื่อยครับเหนื่อย พันข้างล่าง โอ้ ถอยจังน้อยเนี่ย น้ำก้อนหลัง ป่าน้ำมันจะลาบนะครับ ถอย มาต้องแฮกอันนี้เอง แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ แต้มแรกมาเรียวแต้มแรกมาเรียว ใหญ่ด้วย ประมาณ12 13โอเคครับโอเคครับตามลุ้นตามเชียร์กันต่อ
ปิดป่ะ
เอาครับพี่น้อง อีกขั้นหนึ่งแล้วครับลุ้นครับ ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันครับ ว่าชีมิตโตบัว เชือกตึงอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าคันลอยตูดโดง แต่คนนี้ครับ ถึงบ่ โอ้บัวครับ เสียดายครับ หลุด โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับเนาะ จะบ่รู้ว่าสิอยู่บ่นะครับเนาะ ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับเขาเป็นลุ้นทั้งใจดีกว่า นี่นะครับเชือกผูกเลยโอ้อยู่ครับอยู่ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ครับผม มันจะอยู่ครับ มีสิบอยู่ครับ โอ้ มันหักงูนี้สีไปเลย ครับ โอ้อยู่ครับอยู่ จับตัวปลาได้พี่ไอ้
เอานี่
อยู่ครับ ใส่หกครับ โอ้ยยิ้มบอกแล้วบาดเนี่ย น้องเอ้ย ครับผม ใส่หก โอ้ย ครับ หลังจาก รุ่นกันมาหลาย ครับ ต้องแก้เสือกไปเลย อีดออดอีดออด เนี่ยสี่เม มันจะมีกำลังใจ โอเคครับ ใส่หกนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ติดตาม ครับพอของไงครับ ไปเก็บไปแก้เชือกก่อนก็ได้พี่ จังไรขึ้นมา ไงอีหลีครับนี่
บ่เห็น
นี่บ่มันหลุดหรอบ่
นี่อีหลี บ่ไปนี่ล่ะเด้
ฮะ
บ่เห็นล่ะ ไปแล้ว
อยู่นี่เอาไม้พายทางเบิ่งติล่ะ หลุดหรอบ่ หลุดล่ะ เอาคีมตัดก็คอยออกเลย ไปแล้วครับ เพื่อนไปแล้ว เอาคีมตัดก็คอยออกเลย พูดไหมตัดเงามันเลย โอ้โอ้โอ้ เออให้มันแก๊กแก๊กอ่ะ เมียนบ่
หลุดไปแล้ว
อยู่ใต้เหี้ยนี่
แม่นกันเลย มันก็น่าดูมันอยู่กันน่ะเห็นเบ็ดบ่
เอาจับไป เนี่ยอยู่ใต้เหี้ยเพีย เนี่ย
แม่นนี่สบาย
แม่นแล้วเนาะ เอาแต่ขอ ออกไงครับ ออกไง
บ่เห็นยัน
เจ้าจับเชือกนี่ล่ะ นั่นดิวัดคืนเจ้าเจ้าอยู่เลย ของไงครับ ครับ ครับ ของไงครับ เอา ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะ
ดึงกันไหม ดึงมันเบ็ดดิดึงตะขวาตะขวามันขวาถือตัวมันแล้ว ครับ ใหญ่อีหลีครับ เบียงก็เกิดเงี้ยเนี่ย ใหญ่ครับใหญ่20 โลถึงบ่ เ
เฮ็ดจังไดบ้าง
ดี๋ยว ดึงไหม ดึงให้มันโม ลายดอกไงครับ มันกินเข่าใส่บ่ได้กินเข่าปากด้วยนี่
มันขวามันหรอ
มันกัวล่ะ มันบ่ได้กินเข่าปาก กัวขามั้ง ครับ ใหญ่ดูครับ กัวขากัวขา กัดเนียนเลยครับนี่ครับ ใหญ่อีหลีครับ เอาตัดคัตเตอร์ตัดออก เดี๋ยวเอาตะขอออกก่อน ดันตะขอลงไปออก ครับผม ตัวนี้กับประมาณ12 โลนะครับอีกตัวหนึ่งกับประมาณ6 โล
ไหนออกมาตายคลิป
ครับ ครับ รวม รายได้2 ตัว ประมาณ17-18 โล เบ็ดกับประมาณ100 กว่าคันนี่นะครับที่ใส่หมด ครับผม สรุปก็ได้2 ตัวเท่านี้ครับ เดี๋ยวคอยตามชมคลิปหน้านะครับเนาะ ครับ
ตกปลาได้กี่ตัวเนี่ย
ก็กำลังเก็บของขึ้นรถนะครับเนาะ เก็บของขึ้นรถ ครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะ
ช่องไทอุบลคนฝั่งเซ อย่าลืมเพจ Facebook นะครับเนาะไทอุบลคนฝั่งเซคือกันนะครับ สวัสดีครับ